Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมเอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกๆคนนะครับมารู้จัก ครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักหรือคุณอาจที่จะรู้จักแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจยังไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นในโหมดนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่สำคัญมากๆนะครับ เอาล่ะ ไปดูครับว่ามันเป็นโหมดอะไรนะครับ ก็เข้าไปที่โหมดเนี่ยครับชมรมนะครับ เมื่อคุณเป็นสมาชิกของชมรมปุ๊บนะครับ มันจะมีเรื่องด่านชมรมเนี่ยโผล่ขึ้นมาให้คุณนะครับ ถามว่าด่านชมรมคืออะไรวะ แล้วเขาไปตีกันทำไมนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีด่านมากมายนะครับ ให้คุณเข้าไปตี ซึ่งด่านพวกนี้นะครับ ผมอธิบายแบบละเอียดเลยนะกันนะครับ ด่านพวกนี้นะครับจะเกิดจากหัวหน้าชมรมครับนะครับ หัวหน้าชมรมเนี่ยเข้ามาครับ แล้วหัวหน้าชมรมเนี่ยผ่านไปถึงด่านไหนแล้วนะครับ ก็สามารถนำค่าเคลื่อนไหวของชมรมเนี่ยนะครับ มาเปิดกิจกรรมชมรมพวกนี้นะครับ เป็นบทที่ 9 บทที่ 10 เพื่อให้คนเนี่ยเข้าไปต่อสู้กับ โหมดพิเศษเหล่านี้ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ซึ่งทุกๆ ครั้งที่เราต่อสู้จนครบแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลเป็นเหรียญเงินเนี่ยนะครับออกมา ซึ่งเหรียญเงินเอาไปใช้ทำอะไร ก็เอาไปแลกเปลี่ยนของขวัญได้ครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีตัวที่ดีๆ มาให้แลกมากมายนะครับ ก็อยู่ในนี้ครับ ซึ่งเราก็มองว่าบางคนบอกว่ามันเป็นภารกิจต้องทำอยู่แล้ว 2 วันนะครับ แล้วก็จะได้ 360 ใช่ไหมซึ่ง 360 มันก็ถือว่าน้อยนะครับ เก็บทุกวันทุกวันนะครับ แต่ถ้าเก็บทุกวันคุณก็อาจจะได้อีกกิมอาจจะได้ นางพยาบาล 5 ดาวได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับว่าคนที่เล่นเก่งๆแล้วนะครับ หรือคนที่ตีบ่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะได้ตัวพวกนี้มันจะยิ่งเยอะขึ้น มันจะเยอะขึ้นได้ไง มันเยอะขึ้นเกิดจากการทำลายสถิติครับนะครับอ่ะไปอธิบายละเอียดเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ค่าชมรมผม 78,000แล้วผมขออนุญาตเปิดด่านนะครับ เพราะว่าเราเป็นหัวกิวก็ต้องเปิดด่านให้ เขาตีกันอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอเปิดด่านของริยูนี้ละกันนะครับ อ่ะผมขอ reset ด่านนะครับ จึ๊บ ยืนยันนะครับ ใช้ค่าความเคลื่อนไหวตั้ง 50,000เนี่ยโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอไปที่ด่านนี้เลยแล้วกันครับ อ่ะมาดูครับ ด่านชมรมเนี่ยนะครับ เนี่ยด่านพวกนี้นะครับ บางคนบอกมันตียากตีเย็นตีแล้วกูก็ตายตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ สังเกตดูครับ ความจริงมันมีเทคนิคในการตีนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะนี่เขาจะทำลายสถิติกันครับ ทุก ๆ ครั้งที่มีการทำลายสถิตินะครับ ก็ คุณจะได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ทั้งได้100เพชรเลยนะเว้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำลายสถิติได้เนี่ยคุณจะได้100เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายยาวนะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเอาละเดี๋ยวผมลองไปตีนี้ดูว่าผมจะสามารถทำลายสถิติของยีเรียลนี้ได้ไหมนะครับ ก็เขาใช้เซตนั้นผมจะใช้เซตอื่นละกันนะครับ เฮ้ยโอ้ยเซตนี้เหรออ่ะลองดูลองดูลองดูผมขอใช้ เซตไหนดีวะ ขอใช้เซต ช้างเหมือนเดิมนะครับ
肉飯の時間だ。
โอเคผมจะใช้เซตนี้นะครับดูซิว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ การตีด่านชมรมดียังไงนะครับผมต้องตีให้ดูก่อนครับถ้าไม่ตีให้ดูเนี่ยมองภาพไม่ออกครับ นะครับ โอเค ไปเลยลูกพ่อไปเลยลูกพ่อ ก็ดูไปก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ
ブラッディワルツ。
จะสังเกตว่าเลือดของศัตรูของเราเนี่ยนะครับจะลดช้ามากเลยแล้วก็เลือดจะเยอะกว่าปกตินะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอเคผมใช้อันติ
雑技を食らえ。
สังเกตนะครับเวลาใช้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับคุณควรจะใช้อันติทีละหลายตัวพร้อมๆกันรอให้มันเต็มพร้อมๆกันเพราะว่าเวลามันมีจำกัดครับเนื่องจากเวลาจำกัดเนี่ยเราก็เลยจำเป็นต้องประหยัดเวลาครับเวลาคุณกดอันติเวลายังจะเดินต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกดอันติเวลาใกล้ๆกันครับเพื่อที่จะให้
雑技を
เวลาเนี่ย มันไม่เสียไปเปล่าประโยชน์ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกดอันติคู่กันนะครับ
ブラッディワルツ。
อ๋อกดไม่ทันเว้ย มึนอยู่ โอเคไปแล้ว
我が一撃を食らうがいい。
ดูซิจะ ปลดเว็บแรกได้ไหมตีครั้งเดียวเห็นไหมครับอึดมากเลยนะครับแต่ละตัว นะครับ
雑技を
เพราะฉะนั้นด่านจึงต้องช่วยกันตีทั้งชมรมนะครับ
我が一撃を食らうがいい。
เพื่อให้ผ่านไปเรื่อยๆก็จะได้ของมานะครับ เอาล่ะดูต่อไปดูต่อไป เว็บแรกน่าจะผ่านนะครับ โอเคผ่านไหม
我が一撃を食らうがいい。
ผมแนะนำนะครับว่าในโหมดนี้นะครับคุณควรจะยืมนักรบสาวนะครับ
雑技を食らえ。
ไม่ผ่านเว็บแรกเว้ย จะเดี๋ยวดูโอเคนี่ครับผมทำลายสถิติให้ดูนะครับเห็นไหมครับคุณจะเห็นว่าการทำลายสถิติของผมเนี่ยนะครับทำให้ผมได้รางวัลมาเป็นเหรียญเงิน100เหรียญแล้วก็เพชร100เม็ดนะครับนี่แหละครับทำให้ผมเนี่ยสามารถมีเพชรเอาไว้ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็น top ของ เขาเรียกว่าไง top ของเซิร์ฟเวอร์นั้นน่ะคือคุณอยู่ในระดับ1ถึง20เนี่ยนะครับคุณ มีโอกาสที่จะทำลายสถิติแบบนี้ได้แล้วคุณก็จะสามารถได้เพชรได้อันนี้ผมแนะนำให้รู้จักกับโหมดนี้แล้วกันนะครับอ่ะ ทำลายสถิติแล้วนะครับนี่ตอนนี้ทำลายสถิตินะครับมันก็จะมีของมาได้ด้วยเนี่ยครับโดยที่เราไม่ต้องใช้กำลังในการโจมตีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาตีในโหมดนี้นะครับเหมือนตีฟรีครับแล้วก็แจกของฟรีแล้วก็ได้เงินฟรีอ่ะมาพูดถึงเงินครับตะกี้ผมทำ damage ไป 2,850,000 นะครับคุณจะสังเกตว่าผมได้เงินกลับมาถึง 570,000 เนี่ยครับคือวิธีการฟาร์มเงินที่ดีมากๆเลยนะครับดีกว่าไป ดีกว่าไปทำศึกเป็นใหญ่ในประเทศอีกอะเพราะว่านั้นค่อนข้างยากกว่านะครับ อันนี้ทำได้ง่ายกว่าถ้าคุณจัดตัวดีๆนะครับ ส่วนเดี๋ยวคลิปวิธีการจัดตัวเพื่อลงด่านพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีละกันนะเดี๋ยวไว้ทำคลิปมาอีกคลิปหนึ่งแบบนี้ละกันนะครับ เพราะว่า คลิปนี้คงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวมากเกินไงนะครับ เพราะว่ามันมีวิธีในการจัดทีมตีด่านแต่ละด่านนะครับ ไม่เหมือนกันมีเทคนิคนะครับโอเคนะ ตรงนี้เอาล่ะ ทีนี้นอกจากความดีความชอบของมันตรงเรื่องได้ของมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้เพชรแล้วเนี่ย มันยังมีตรงนี้อีกครับผมนี่ครับก็แจกของที่ระลึกเห็นไหมครับ ของที่ระลึกเนี่ยมันเกิดจากทีมของเราเนี่ยนะครับ ไปตีแล้วมัน drop ออกมา แล้วมันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามัน drop ลงมาเป็นทั้งชิ้นเลย อย่างเช่นโล่ตำรวจเนี่ยถ้ามัน drop ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะร่วงมาทั้งชิ้นเลย หมายถึงว่าเอาไปใส่ได้เลย ไม่ต้องเอาไปหลอมรวมหรืออะไรอีกแล้วนะครับ เนี่ยคือมัน work มากนะครับ ลูกแก้วไปผสมลูกแก้ว bio เนี่ยก็เอาไปรวมกับไอ้นี่ปุ๊บ มันก็ได้ลูกแก้ว bio ไปใช้เลย โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้น มันสำคัญครับ มันดีมากนะครับสำหรับการ drop ของพวกนี้นะครับ เราก็แค่มาต่อคิวครับเนี่ยเรามายื่นคำขอไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวพอถึงเวลานะครับ มันก็จะแจกของนะครับ ตามที่เราขอไปถ้ามันมีของอยู่อย่างนี้ก็คือต่อคิวผู้สมัครนะครับ เราก็ดูรายละเอียดได้โอเค เราต่อเป็นคิวแรก ถ้าสมมุติว่ามันมีของเนี้ยโผล่มาปุ๊บเราก็จะได้เป็นคิวแรกนะครับ ถ้าเป็น อย่างทีมของผมเนี่ย ผมให้ดูนะครับ มันก็จะมีของเหลือนะครับ เราก็มาหลอยของเหลือเอาก็ได้ครับ ถ้าเราเป็นลูกทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีใครว่าคุณเลยนะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือคุณต้องผ่านด่านจนมาถึงด่านที่เปิดได้ก่อนนะครับเนี่ยครับ ดูของที่ระลึกนะจ๊ะเห็นไหมครับ ของ rare ๆบางอย่างเนี่ยครับ อย่าง rocket เงี้ยเห็นไหมครับ ไม่มีคนขอเห็นไหมเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีร่วง ถ้ามันมีร่วงบางคนก็มาต่อคิวไว้ผมให้ดูลูกแก้ว bio นะครับของคนต้องการใช้เยอะ เห็นไหมครับเขาก็มาต่อคิวรับกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคละกันนะครับ ว่าคุณควรจะมาตีเพราะอะไร เริ่มรู้ยัง เริ่มมองออกยังหนึ่งคือคุณตีแล้วคุณได้เงิน อย่างผมตีเมื่อกี้ผมได้500,000อ่ะคุณอาจจะไม่ถึง2ล้าน8แบบผมก็ได้เอาแค่ล้านเดียวล้านเดียวคุณก็จะได้ประมาณแสนกว่าแล้ว นึกภาพออกนะเฮ้ยแสนหรือ200,000อ๋อไม่ใช่คุณถ้าล้านหนึ่งคุณจะได้200,000เพราะฉะนั้นตีครั้งหนึ่งถ้าได้ล้านหนึ่งได้200,000ผมว่ามันคุ้มนะครับ แล้วคุณคิดดูว่าด่านชมรมของคุณเปิดให้คุณตีกี่ด่าน ถ้ามันยิ่งเปิดเยอะอ่ะสมมุติว่าเปิด3ด่าน คุณจะสามารถตีได้6ครั้ง ถ้าคุณตี damage ครั้งละล้านก็เท่ากับได้เท่าไหร่6ล้านใช่ไหม6ล้านก็เท่ากับได้10ได้ล้านได้เงินไปล้านกว่าแล้วในวันนั้นนะครับ นอกจากนั้นยังได้ของได้อะไรอีกต่างหากนะครับ เนี่ยครับคือข้อดีของกิจกรรมชมรมนะครับ ที่หัวชมรมควรจะดูแลอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ลูกชมรมก็ควรจะดูแลกันด้วยช่วยกันตีนั่นเองนะครับทำไมไม่ช่วยกันตีวะ ตีมันก็จะได้ผ่านเร็วๆนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์อื่นอันนี้เป็นความลับบอกเลยว่าเป็นความลับนะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆคนในทุกเซิร์ฟเวอร์ เข้าใจเหมือนผมด้วยนะครับว่าเรามาตีด่านชมรมเนี่ยนะครับไม่ใช่มาตีเพื่อทำลายสถิติกันไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับก็ทำลายสถิติกันไปนะครับเพื่อจะได้เพชรอ่ะผมให้ดูนะครับ ด่านก่อนหน้าละกันจะได้เห็นนะครับ อ่ะดูอันดับของเซิร์ฟนะครับเห็นไหมครับ ก็จะทำลายสถิติกันไปนะจ๊ะนี่เห็นไหมครับก็มีทีมนู้นทีมนี้มาทำลายสถิติกันนะเห็นไหมเนี่ยครับก็พยายามทำ damage กันให้มากๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เพชรแบบเมื่อกี้นั่นแหละนะครับแต่ผมบอกเลยครับถ้าทุกคน สามัคคีกันได้ผมพูดอย่างนี้นะครับถ้าทุกคนสามัคคีกันได้เนี่ยการที่เราจะได้เพชรทุกคนทำได้ไม่ยากนะครับทำได้ไม่ยากยังไง ก็ทีมผมตอนนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นทีมเดียวหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ สังเกตอันนี้ก่อน มีทีมอื่นเข้ามาตีหรือยัง ยังไม่มีเลยเห็นไหมครับเป็น cross party หมดเลยนะครับก็คือว่าทีมผมเนี่ยเป็นทีมที่แข็งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์1แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ยังไม่มีทีมไหนเลยที่เปิดบทที่13ของชมรมในด่านชมรมเนี่ยได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ยังคาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับยังคาอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ยังเปิดไม่ได้เห็นไหมครับก็จะมีทีมอื่นปนมาบ้างเห็นไหมครับเห็นไหมครับแสดงว่าเขายังเปิดบทที่13ไม่ได้ครับแล้วมันดียังไงสำหรับผมล่ะผมก็จะบอกลูกชมรมทุกคนว่านะครับ ลูกชมรมทุกคนนะครับว่าในการตีด่านถ้าสมมุติว่ามันเป็นด่านใหม่นะครับ ผมจะเลื่อนไปให้ดูข้างล่างครับ เราจะทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ตีเก่งไม่เก่งครับอันนี้มันบอกแค่10อันดับนะ แต่จริงๆแล้วผมจะเริ่มจากใช้ตัวเดียวตีกันนี่สังเกตเห็นไหมครับเนี่ยชายบอยใช้แค่กี่ตัว3ตัวนะครับมันเริ่มไต่ระดับ damage ขึ้นมาเรื่อยๆครับถ้าเราทำแบบนี้นะครับทุกคนในกิลด์จะได้เพชรหมดครับ ไม่ใช่แค่คนที่เก่งที่สุดจะได้เพชรครับเนี่ยเป็นการแบ่งปันนะครับทุกคนควรจะต้องแบ่งปันกันแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เล่นกันอย่างมีความสุขไง ไหมโอเคแล้วเขาก็จะค่อยๆทำลายสถิติกันขึ้นมาเห็นไหมครับก็คือจะต้องกะ damage นั่นแหละเราก็จะได้เพชรคนละ100 200เพชรแบบนี้ เห็นไหมสำหรับด่านใหม่ที่ยังไม่มีใครเข้ามาเปิดผมก็จะทำแบบนี้แหละนะครับจนถ้า damage มันทะลุล้านแล้วเนี่ย1.3 ล้านได้เห็นไหมครับมันจะกะได้ยากพอมันกะได้ยากปุ๊บผมก็จะปล่อย damage ลอยครับก็คือตีเต็มที่เลยนะครับผมก็เลยกดไปซะ2.2 ล้านก็ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้หรอกนะครับเพราะมันกะ damage ยากไงนะครับก็ตีไป2ทีแหละครั้งแรกมันไม่เยอะขนาดนี้หรอกครั้งที่2มันทะลุไปไกลนะครับก็ได้เพชรกันไปเนี่ยเท่ากับว่าทีมผมได้เพชรกันไปทั่วหน้าเลยเห็นไหม นะครับมันก็เป็นความน่ายินดีนะครับแล้วพอสมมุติว่า damage เราทะลุแล้วเนี่ยมันปลดแล้วเนี่ยทุกคนก็ถึงจะช่วยกันตีอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อจะทำอะไรเพื่อจะปลดด่านต่อไป ปลดด่านต่อไปก็ไปตีไล่ระดับ damage แบบนี้เพื่อจะเอาเพชรอีกครับเนี่ยทุกคนก็จะได้เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าทำได้แค่ทีมเดียวนะครับมันสามารถทำร่วมกับทีมอื่นได้ด้วยถ้าทีมอื่นกับทีมคุณเนี่ยตีด่านอยู่ใกล้ๆกันนะอันนี้ก็ขอพูดยาวแล้วกันนะครับ อะไรประมาณนี้แหละต่อมาครับสุดท้ายของเรื่องของ ศึกการงานเนี่ยนะครับไม่ใช่ศึกการงานเรื่องของกิจการงานชมรมเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงอันดับทำลายรวมครับตรงนี้ครับ มันจะมีอันดับทำลายรวมไม่ใช่เฉพาะด่านด้วยหมายถึงว่าทุกๆด่านเนี่ยมีใครทำ damage ได้มากสุดแค่ไหนผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับแบบนี้นะครับเขาก็จะเรียงหมดเลยว่าในทีมเรามีลำดับแค่ไหนนะครับเรียงไว้ทำไมครับเรียงไว้เพื่อครับเพื่อให้ดูนะครับอันดับทำลายนะครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อว่าเมื่อเราจบครับเราจบด่านปุ๊บนะครับเราจบงานสมมุติว่าเราเคลียร์ด่านสุดท้ายเรียบร้อยแล้วเราตีบอสจบไปแล้วเนี่ยนะครับ ด่านชมรมเหล่านี้นะครับ เขาจะแจกครับเขาจะแจก ไอเหรียญเงินเนี่ยมาทางอีเมลครับนะครับซึ่งที่1เนี่ย ก็จะได้พันกว่าละ 1,500 1,600 1,700ก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่ โอ้ผมพูดแล้วงงว่ะ <laughs> อ้าวโอเคก็จะได้ 1,500 1,600อะไรเงี้ยก็ลดหลั่นกันไปตามอันดับนั่นแหละแต่ทุกคนก็จะได้หมดนะครับเนี่ยมาดูในกิจกรรมชมรมนะนี่ เนี่ยพวกนี้เขาก็จะแจกเพชรแจกอะไรกันมานะครับทีนี้ผมจะให้ดูตรงนี้ครับถ้าสมมุติว่าคุณสามารถ พิชิตด่านทีมคุณสามารถพิชิตด่านได้ภายใน7วันเนี่ยมันจะรับเพชรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับเนี่ยอีก160เพชรถ้านี้ก็180เพชรถ้าไอ้ด่านเมื่อกี้ก็กี่เพชรไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วนะเห็นไหมเขาจะมีจำนวนวันบอกเห็นไหมครับด่านหลังๆก็จะยากขึ้นนะครับก็อาจจะพิชิตไม่ได้ภายในจำนวนวันที่กำหนดนะครับแต่เดี๋ยวพอต่อไปคุณก็จะพิชิตกันไปได้เองนะครับก็อันนี้ก็เป็น เรื่องแนะนำแล้วกันนะครับเพราะหลายๆคนยังไม่รู้ว่าจะตีไปทำไมขี้เกียจเข้ามาตีด่านชมรมอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าเข้ามาช่วยกันเถอะนะครับมันเป็นความสามัคคีของทีมคุณนั่นเองนะจ๊ะก็สาระดีๆวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็ add friend ผมด้วยนะครับผม Bonk Bank Kawaii Academy ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.